ปัญหาป้ายโฆษณาผิดกฎหมายบนทางสาธารณะยังคงมีอยู่ทั่วไป ก่อให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย อันตรายต่อประชาชน บดบังทัศนวิสัย และอาจนำไปสู่การทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ คณะกรรมการปปช.จึงเสนอมาตรการป้องกันการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อป้องกันการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวกับการติดตั้งป้ายโฆษณา ปรับปรุงการปฏิบัติราชการ ให้เจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สร้างค่านิยมให้ภาคเอกชน และประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย ปัจจุบันยังไม่มีการให้คำนิยามของคำว่าป้ายโฆษณาที่ชัดเจนในกฎหมายระดับชาติ มีเพียงนิยามคำว่าป้ายในพรบควบคุมอาคาร และนิยามเฉพาะในเทศบัญญัติท้องถิ่น เรื่องร้องเรียนการทุจริตพบพฤติการเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตหลายรูปแบบดังนี้ เจ้าหน้าที่ของรัฐเลือกปฏิบัติในการอนุมัติอนุญาตในการติดตั้งป้ายโฆษณา เช่น การออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างป้ายโฆษณา LED โดยไม่ได้รับความยินยอมจากที่ดินข้างเคียง หรือผู้บริหารท้องถิ่น และพนักงานส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยเอื้อประโยชน์ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ติดตั้งป้ายโฆษณาหาเสียงในสถานที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ของรัฐเลือกปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เช่น การกลั่นแกล้งดำเนินคดีกับผู้สมัครรับเลือกตั้งบางรายที่ไม่ได้รื้อถอนป้ายโฆษณาหาเสียงในเวลาที่กำหนด แต่ละเว้นไม่ดำเนินการใดๆ กับผู้สมัครรายอื่น เจ้าหน้าที่ของรัฐเอื้อประโยชน์ให้ภาคเอกชน และเรียกร้องรับผลประโยชน์จากภาคเอกชน เช่น การอนุญาตให้เอกชนทำการก่อสร้างป้ายโฆษณาในสถานที่ราชการ และเรียกเก็บเงินผลประโยชน์โดยไม่นำส่งคลัง หรือการไม่ดำเนินการแก้ไขการติดตั้งป้ายบนทางเดินสาธารณะ ซึ่งขัดขวางทางเท้า โดยอนุญาตให้ติดตั้งป้ายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชน และได้รับผลตอบแทน เจ้าหน้าที่ของรัฐจัดทำป้ายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง เช่น ผู้บริหารท้องถิ่น ทุจริตการก่อสร้างศาลาพักรอริมถนน และป้ายโฆษณา โดยใช้ภาพของตนเอง ติดไว้เพื่อหาเสียง หรือใช้งบของทางราชการ จัดทำป้ายโฆษณาเพื่อหาเสียงให้แก่ตนเอง กฎหมายปัจจุบันยังควบคุมการจัดการป้ายโฆษณาที่ไม่ใช่อาคารได้ไม่เหมาะสม เสนอให้ปรับปรุงนิยาม เนื้อหา การบังคับใช้ บทลงโทษ และการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ข้อเสนอแนะของสำนักงานปปช. 1. มาตรการระยะเร่งด่วน ผู้บริหารลงพื้นที่ ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ กำหนดเลขทะเบียนควบคุมป้ายโฆษณาที่เป็นระบบเดียวกัน จัดให้มีช่องทางแจ้งเบาะแสที่เข้าถึงง่าย และมีกระบวนการจัดการที่ชัดเจน จัดพื้นที่ส่วนกลางสำหรับติดป้ายโฆษณา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย กำหนดขนาดมาตรฐานชื่อ สัญลักษณ์เอกชน บนป้ายประชาสัมพันธ์ภาครัฐ 2. มาตรการทางกฎหมาย กำหนดนิยามป้ายโฆษณา ลักษณะ รูปแบบ และขนาดให้ชัดเจน กำหนดมาตรฐานความเข้มแสง และระบบปรับแสงอัตโนมัติ ปรับปรุงอัตราค่าธรรมเนียม การขออนุญาตให้เหมาะสม ปรับบทลงโทษเป็นอัตราก้าวหน้า และระงับสิทธิหากทำผิดซ้ำ สันนิษฐานให้ผู้ได้รับผลประโยชน์จากป้ายผิดกฎหมาย เป็นผู้ติดตั้ง เว้นแต่พิสูจน์ได้ มาตรการระยะยาว ดำเนินการต่อเนื่อง จัดเวทีให้ความรู้ทางกฎหมาย แก่สมาคมธุรกิจที่เกี่ยวข้อง รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแส
ปัญหานี้ค่ะที่เกี่ยวกับการ ทำติดตั้งป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะเนี่ยมีหลายมิตินะคะจะขอยกตัวอย่างก็คือมิติแรกเลยมิติที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะในทางกฎหมายเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับนะคะที่เขามีการกำหนดในเรื่องของการติดตั้งป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะนะคะก็จะยกตัวอย่างสัก 2-3 พรบนะคะพรบแรกก็คือพรบเกี่ยวกับการจราจรทางบกนะคะแล้วก็จะมีพรบควบคุมอาคารที่จะกำหนดอยู่ว่าป้ายควรจะห่างจากถนนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่ามาตรฐานของป้ายควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็พรบอีกอันหนึ่งที่มีกำหนดก็คือพรบระเบียบเรียบร้อยนะคะของบ้านเมืองนะคะคือในเรื่องของการรักษาความสะอาดและระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะคะแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเยอะเลยนะคะล้วนแล้วแต่มีการกำหนดทั้งนั้นนะคะแต่ปัญหาเนี่ยก็อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะมีการบังคับกันอย่างหลวมๆหรือว่ายังไม่มีการกำกับติดตามที่เข้มข้นพออีกมิติหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาป้ายเนี่ยนะคะก็คือมิติของ สังคม ความเคยชินของสังคมใช่ไหมคะ ร้านนี้ติดได้ทำไมร้านฉันติดไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยประชาชนเองเนี่ยก็มีส่วนนะคะเขาอาจจะไม่มีความรู้ว่าตรงนี้ติดได้หรือไม่ได้นะคะหรืออาจจะมีแหละแต่ว่าก็ฉันอยากติดนะคะเป็นความเคยชินว่าเจ้าหน้าที่ไม่มากำกับเราติดได้นะคะคนอื่นติดได้เหมือนกันนะคะก็นี่ก็เป็นความเคยชินที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเนี่ยตามมานะคะแล้วก็ยังแก้ไขไม่สิ้นสุดสักทีค่ะอย่างที่ทราบนะคะว่าสำนักงานปปช.เรามีภารกิจหลักๆ3ด้านนะคะทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับภารกิจในเรื่องการปราบปรามการทุจริตหรือการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะภารกิจหลักอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยก็คือภารกิจในด้านของการป้องกันการทุจริตนะคะคณะกรรมการปปช.ค่ะมีหน้าที่ตามกฎหมายอยู่นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการให้ข้อเสนอแนะให้ความเห็นนะคะหรือออกมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตนะคะสำหรับข้อเสนอแนะหรือตัวมาตรการเกี่ยวกับป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะนะคะเราได้เสนอคณะรัฐมนตรีไปนะคะเมื่อประมาณปี 2562 นะคะหลักๆที่เราเสนอไปเนี่ยก็จะเป็นการเกี่ยวกับให้มีการลงทะเบียนป้ายในทุกประเภทนะคะการติดตั้งป้ายต่างๆเนี่ยจะต้องมีทะเบียนป้ายเพื่อให้คนที่พบเห็นป้ายเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าป้ายนั้นเนี่ยได้รับอนุญาตหรือเปล่ากับอีกอันนึงที่เราเสนอไปก็คือเกี่ยวกับป้ายไฟที่จะต้องมีการคุมความเข้มของแสงไม่ให้สว่างเกินไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราเสนอไปว่าควรที่จะมีการปรับปรุงค่าปรับให้มันมีความที่เรียกว่าคุ้มต้องไม่คุ้มทุนอะถ้าคนกระทำความผิดอะนะคะสำนักงานปปช.เองเนี่ยเรามีการติดตามมาตรการนะคะในทุกปีนะคะนอกจากการติดตามแล้วเนี่ยเรายังมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อเราจะได้มีการปรับปรุงมาตรการนะคะซึ่งมาตรการเนี่ยหากใช้ไประยะหนึ่งแล้วนะคะก็ควรที่จะมีการปรับปรุงให้มันเข้ากับพฤติกรรมนะคะของประชาชนประสิทธิภาพในการป้องกันการทุจริตก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะสิ่งที่จะทำให้มาตรการนี้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือความร่วมมือของประชาชนด้วยนะคะซึ่ง สำนักงานปปช.เองก็มีการเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้อยู่ในเว็บไซต์สำนักงานปปช.ด้วยนะคะหากสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าชมแล้วก็ศึกษานะคะในเรื่องดังกล่าวได้ค่ะ
โดยสรุปมาตรการเหล่านี้มุ่งเน้นไปที่การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง การป้องกันการทุจริต การปรับปรุงกฎหมายให้มีความชัดเจน และทันสมัย การสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาป้ายโฆษณาบนทางสาธารณะอย่างยั่งยืน